คุณยังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหม แบบนี้ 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 แบบนี้
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป
ไม่ต้องถือซองน้ำยาปรับผ้านุ่มเพียงแค่คุณวางตัวจับห้อยกับตะกร้าผ้าของคุณ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิม 300%ไม่ต้องลำบากเทถุงอีกต่อไป ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถกดด้ามจับเพื่อเปิดฝา แล้วเทอย่างง่ายดายไม่ต้องกลัวจะเทเลอะ
เพียงแค่คุณมีผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม Sweetsoft สูตรมาตรฐาน ให้ผ้านุ่มฟูน่าสัมผัส ผิวสลวยไม่รีดติดตัว และรีดเรียบง่าย มาพร้อมกลิ่นหอมสะอาดสดชื่น ลดกลิ่นอับชื้น มีส่วนประกอบของสาร brightener ทำหน้าที่เคลือบเสื้อผ้าทำให้เสื้อผ้าดูขาวสะอาด กลิ่น Garden Blossom เอกลักษณ์เฉพาะ ให้สัมผัสกลิ่นหอมราวกับฉีดน้ำหอม มอบความรู้สึกหอมเหมือนอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้
ใหม่ Sweetsoft หอมหอม ใช้ง่าย สะดวกสบายต้อง Sweetsoft